เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้ก็อยู่กันกับ Add-on ที่มีชื่อว่า Pokédrock นะครับก็คนทำก็คือคนนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับที่เขาจะเตือนไว้เสมอนะครับว่าเฮ้ยเวลาติดตั้งนะครับให้ติดตั้งแบบให้ชื่อเรียงกันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูอีกทีนึงนะฮะก็เลื่อนลงมานะครับก็จะเห็นว่าเฮ้ยเราสามารถเลือกโปเกมอนจากจากไอ้นี่จากหลายๆภาคได้นะครับอย่างเช่นเฮ้ยผมอยากเล่นภาคคันโตอะไรพวกนี้ก็เลือกได้นะครับนี่นะครับเขาก็จะบอกว่าโปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับก็จะเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะฮะที่เราจะต้อง heal โปเกมอนอะไรของเรานะครับแล้วก็จะมีระบบต่อสู้กันด้วยนะระบบการ battle นะครับแล้วก็ต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่ต้นเบอร์รี่นะครับเอาเก็บเป็นผลเพื่อมา craft เป็นพวกเบอร์รี่พวกนี้นะฮะแถมยังจะมีแถมยังต้อง craft เอามาทำเป็น rare candy ใช่ไหมฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ต้นแอปพิคอตนะฮะนี่นะนี่นะครับสูตร craft อะไรพวกนี้ก็มีอยู่ในหน้าเว็บนะครับทุกคนก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับนี่นะฮะก็จะ craft เป็นพวกเบอร์รี่พวกนี้เลยนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเวลาที่เราไป mining นะครับหรือว่าไปลงเหมืองนะครับก็จะมีโอกาสที่เราจะเจอพวกของ Mega Stone นะครับ Evo Stone อะไรพวกนี้นะครับ Keystone ด้วยนะนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นจักรยานกับที่ขี่หลังนะฮะเหมือนจะเป็นแบบเราจะสามารถขี่หลังโปเกมอนได้นั่นเองนะฮะเราเลื่อนมาตรงนี้นะครับมาที่คำว่าดาวน์โหลดนะเข้าไปดาวน์โหลดทุกอันให้เรียบร้อยเลยนะครับก็นะครับวิธีดาวน์โหลดก็จะเป็นเหมือนกันทุกอันนะผมจะสาธิตให้โอเคสองอันแล้วกันนะฮะเพื่อจะได้ไม่งงเนาะเพราะว่าอันแรกจะแตกต่างจากเพื่อนนะครับส่วนที่เหลือจะไม่แตกต่างนะครับจากนั้นพอเราเข้าลิงก์มานะครับเราก็กดไปยังลิงก์ปลายทางนะครับลิงก์ที่เราคุ้นเคยมาถึงหน้านี้นะครับก็กดที่ตรงนี้นะครับแล้วก็กดปิดแท็บไปเลยนะแล้วก็รอสักครู่นะครับเขาก็จะ unlock content ให้เรานั่นเองอันนี้ก็ทำเหมือนกันเลยครับกดตรงแท็บตรงนี้แล้วก็ปิดแท็บไปนะครับจากนั้นก็รอเขา unlock content สักครู่นะครับโอเคครับผมเรียบร้อยแล้วนะก็กด unlock content ไปเลยนะครับทั้งสองอันเลยนะนะครับที่จริงเราต้องไปดาวน์โหลดทุกอันนะครับอย่าลืมว่าต้องดาวน์โหลดทุกอันนะนะครับอันนี้คือสาธิตวิธีการเข้ามาดาวน์โหลดเฉยๆนะครับอันแรกนะครับที่ชื่อว่า base นะครับก็ให้ดาวน์โหลดตัวนี้ครับ .mc add-on ตัวนี้ครับตรงสามเหลี่ยมตรงนี้แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับส่วนอันที่เหลือนะครับที่ไม่ใช่ไฟล์ base ครับก็จะเป็นไฟล์แบบนี้นะอันนึงจะเป็น .zip อันนึงจะเป็น .mcpack นะครับให้เราดาวน์โหลดแค่ .mcpack ตรงนี้นะครับก็กดตรงสามเหลี่ยมแล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับนี่นะครับไฟล์ที่เราได้มาก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะมีชื่ออันแรกสุดนะครับเป็น mc add-on อันที่สองเป็น อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ นะครับแล้วอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็น anime ไฟล์หรือว่า anime นั่นเองนะฮะไฟล์แบบนี้นะในของ พี ซี ก็กดคลิกขวานะครับแล้วก็เปิดด้วยแล้วก็เลือก Minecraft นะฮะส่วนในของ Android นะครับก็เหมือนกันเลยครับก็ถ้าเป็น .mcpack หรือว่าเป็น .addon อยู่แล้วนะครับก็กดคลิกเข้าไปก็จะเปิด Minecraft อยู่แล้วเนาะส่วนใครที่ทำไม่เป็นนะครับมาเป็น .zip เอ้ยพี่ทำยังไงครับเนี่ยผมเปิดไม่ได้นะครับก็ลองไปดูคลิปสอนวิธีการติดตั้ง Add-on ดูนะครับก็อยู่ในปักหมุดเสมอนะครับโอเคครับพอเราติดตั้งอะไรเรียบร้อยเข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับทั้งหกอันนะเข้าไปที่ Play นะครับแล้วก็สร้างโลกนะครับจากนั้นก็มาที่ตรงนี้ครับอันแรกสุดนะครับมาที่ Behavior Pack แล้วก็เลื่อนลงครับหาตัวนี้นะ Pokédrock B ตรงนี้นะครับก็กด Active ให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งตัวที่เราลงเป็น .mc pack อยู่แล้วนะครับ เวลาเรามาที่ Resource Pack นะ ก็จะมีตัวนี้ Active ให้เราเรียบร้อยนะครับ จากนั้นมาที่ Resource Pack ที่เดิมนี่แหละครับ เข้าไปที่ Available แล้วก็อันที่ own อยู่นะครับ แล้วก็เลื่อนหาพวกนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ให้ Active จาก หนึ่ง สอง สาม สี่ และอันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น Anime Cry อันนี้นั่นเองนะครับ หน้าตาที่เรา Active เรียบร้อยก็จะเรียงประมาณนี้ครับ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้ว Anime Cry นะครับ จากนั้นให้ไปที่ Experiment ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Active Custom Biome Upcoming Creator Feature ตรงนี้นะครับ Active ให้เรียบร้อยนะ จากนั้นก็สร้างโลกได้เลยครับ โอเคครับ เข้ามาในเกมนะครับ ก็จะ pop up หน้านี้ขึ้นมานะครับ ก็กด accept ไปนะ แล้วก็เลือกภูมิภาคนะครับที่เราจะเล่นนะฮะ ก็ผมจะเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะครับ เป็นชาลิศาสตร์นะ เราก็จะได้มา สาม ไอเทมหลักๆนะครับ นี่นะ สาม ไอเทมหลักๆ เดี๋ยวผมจะเป็น survival ก่อนนะครับ คือโหมด battle นะครับ จะใช้ได้แค่ตอนที่เราเป็น survival นะ อันแรกนะครับ อันนี้สำคัญสุดนะครับ ก็จะติดตัวเราไปตลอดเลยนะ นะฮะ เรากดคลิกขวานะครับ ก็จะสามารถเรียกโปเกมอนออกมาได้นะครับ ตรงนี้นะ กด take out นี่นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมเรียกมันกลับมาก่อน <laughs> เดี๋ยวโดนตีตายนะฮะ เลือดเหลือ เหลือห้าแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือสลับช่องได้นะฮะ ปิดตรงนี้นะครับ ส่วนใครที่ลง Ultra Marine Overhaul นะครับ ก็มองดูดีๆนะ บางทีจะไม่ค่อยเห็นนะครับ กดปิดตรงนี้นะ นะครับ หรือว่าส่งเข้า พี ซี ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเบอร์รี่นะฮะ ก็กดคลิกขวานะก็จะได้ Berry Seed มานะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาสุ่ม drop หรือเปล่านะครับ คือที่สำคัญหลักๆ คือให้เราหาโปเกมอนเซ็นเตอร์นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเอ่อเทรนเนอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็มีแก๊ง Rocket ด้วยนะ การที่เราจะ battle กับแก๊ง Rocket นะครับ เราต้องอยู่ในโหมด Survival แล้วก็ถือ compass นะครับ แล้วก็กดตีที่เขานะ นี่นะครับ ตัวละครที่เขาออกมาเป็นงูยักษ์นะครับ ซึ่งผมไม่น่าจะไหวนะฮะ ก็วิธีต่อสู้นะครับโหมดต่อสู้ก็กดตีที่กดคลิกซ้ายนะครับ หรือกดตีที่โปเกมอนของเรานะครับ เพื่อเลือกทักษะนะ ตรงนี้จะเป็น boost level นั่นเองนะครับ นี่นะฮะ คือต้องใช้เลเวลของเราด้วยนะฮะนะครับ แต่เป็นแต่ boost ได้แล้วกันนะฮะ คือใช้เลเวลเพื่อโจมตีแรงขึ้นนั่นเองนะ ผมจะใช้หางฟาดแล้วกัน โอเค ชาแมนเดอร์เราแตกนะฮะ โอเค คิดว่าใช่นะครับ มาเจอแล้วนะฮะโปเกมอนเซ็นเตอร์แต่ดูเหมือนจะค่อนข้างจะร้างนิดนึงนะครับ ก็มาตรงกระดิ่งนี้ครับ แล้วก็กดคลิกขวานะครับ ก็จะมีคุณพยาบาลออกมานะครับ แล้วก็มาที่ตรงเครื่องนี้ฮะ ถือ compass นะครับ แล้วก็กดคลิกซ้ายนะครับ ก็จะทำให้โปเกมอนของเราฮิวเรียบร้อยนะครับ โปเกวอลนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถฮิวโปเกมอนทาง deck ของเราได้นะครับ ก็ถ้าหมดแล้วก็จะมาก็มาเติมตรงนี้ได้นะครับ ก็คลิกซ้ายนะครับ ก็จะขึ้นข้อความว่านะครับ ก็จะเห็นข้อความขึ้นว่านะครับ your Pokeball has been reload หรือว่า Pokeball reload แล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นคนซื้อขายนั่นเองนะครับ ให้กดคลิกซ้ายที่เขานะ จะมีซื้อโปเกมอนได้นะครับ แล้วก็มี potion ขายนะครับ มี สำหรับฟื้นด้วยนะครับ แล้วก็มีไอเทมด้วยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นไอเทมอะไรเยอะแยะนะครับนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ เครื่องนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องที่เราสามารถโทรคุยกับตัวละครต่างๆได้นะครับ อย่างเช่นคนนี้นะครับ ให้แบบเอ้ย ให้ฉันดูอะไรไหมนะครับ ก็จะที่จริงแล้วมันจะมีภารกิจของเขานะครับ แต่ผมจะอธิบายไว้แค่คร่าวๆแล้วกันนะครับ จะยังไม่เจาะลึกนะฮะ ใครที่อยากให้ผมเจาะลึกนะครับ หรือว่าอยากให้ผมทำซีรีส์เกี่ยวกับ add-on นี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์เยอะๆนะครับ ผมจะได้มาต่อของ add-on นี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นใน พี ซี นะครับว่าเฮ้ยเรามีโปเกมอนเก็บไว้ในนี้กี่ตัวอะไรยังไงนะครับ แล้วก็มีมากถึงหกกล่องเลยนะครับในนี้นะ โอเคครับทุกคนจริงๆแล้วนะครับเราสามารถ evo เจ้าตัวของโปเกมอนของเราได้ด้วยนะครับ โดยการใช้ Rare Candy นะครับ กดคลิกซ้ายที่โปเกมอนของเรานะ ก็จะเป็นการเพิ่มเลเวลแล้วนะครับ หรือว่าจะเก็บประสบการณ์จากการต่อสู้ก็ได้นะครับ นี่นะ ก็จะเพิ่มเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ ผมคิดว่าน่าจะพอในการ evo แล้วนะครับ ก็นับใช้ compass นะครับ คลิกซ้ายที่โปเกมอนของเรานะครับ จริงๆแล้วเราสามารถเอารูปรูปหัวนะครับ แล้วก็เอาให้เขาอยู่ที่ไหล่นะฮะ หรือว่าจะเอาไอเทมออกนะครับ เราสามารถเอาไอเทมให้เขาได้ด้วยนะฮะ หรือว่าจะตั้งชื่อก็ได้นะครับ ตรงล่างสุดนะครับ ก็จะมีหัวข้อว่า evolution หรือว่ากลายร่างนั่นเองนะ ถ้าเลเวลพอนะครับ ก็จะกลายร่างได้นั่นเองนะครับ นี่นะฮะ โอเค แค่นี้ก็น่าจะ evo ได้แล้วนะนี่นะครับ ก็ evo มาเป็น ลิซาดอนแล้วนะครับ การที่จะขี่เขาได้นะครับ นี่นะ ต้องมีอันนี้นะครับ เห็นไหม ตรงข้างหลังตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ อันนี้นะครับ ขอแค่มีในตัวนะครับ เราก็สามารถขี่เขาได้แล้วนั่นเองนะ ก็กดคลิกซ้ายแล้วก็กดตรงนี้นะครับ Test Mount ก็จะสามารถขี่เขาได้แล้วนั่นเองนะ โอเค นะฮะ แล้วก็จะยังมีการ Mega ได้ด้วยนะครับ นี่นะ ก็จะมี Mega Ring อันนี้นะฮะ แล้วก็ Mega Stone นะครับ เดี๋ยวผมให้เจ้านี่นั่งก่อนนะฮะ แล้วก็เอาหิน Mega Stone เนี่ยให้โปเกมอนของเรานะครับ โดยคลิกซ้ายนะ แล้วก็ใช้ Mega Ring นะฮะ ก็จะกลายร่างได้แล้วนั่นเองนะครับ นี่นะครับ เวลาใส่ Mega Ring ก็ใส่ตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับ ส่วนวิธีการต่อสู้กับ monster ธรรมดานะครับ เราต้องถือ compass นะครับ แล้วก็อยู่ในโหมด Survival ด้วยนะ นะครับ ก็กดโจมตีนะครับ หรือกดคลิกตีที่โปเกมอนนะครับ ก็เราก็จะเรียกโปเกมอนของเราออกมานะฮะ แล้วก็กดตีที่โปเกมอนของเรานะครับ ถ้าเรามีเอ่อ Mega Stone แล้วก็ Ring Stone นะครับ เราก็สามารถ evo ได้นะ นี่นะฮะ จากนั้นก็เลือกโจมตีได้นะครับ ว่าเราจะใช้ท่าอะไรโจมตีนะครับ นี่นะฮะ ตายก็จะมีของ drop มาด้วยนะ เออ นะครับ โอเค ผมเจอละ เป้าหมาย มาฮะ เขาเป็นตัวแก๊สนะครับ ผม evo ด้วยเลยนะฮะ เขาเลเวลห้าสิบเอ็ดนะ เออ ใช่ย่อยนะฮะ แต่ทีเดียวจอดนะครับ โอเคเขามีอีกตัวหนึ่งมีด้วงฮะ อุ้ย แล้วก็บริด ทีเดียวฮะ ตัวอะไรอีกเนี่ย ของเจ้า แมงมุมนะฮะ โอเค ถ้าเราชนะแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวของ Battle Blade มานะครับ อันนี้สามารถเอาไปแลกได้นะ โอเค ผมอยากได้ เจ้าตัวนี้นะฮะ ผมก็ใช้โปเกบอลเนี่ยปาจับก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ระหว่างที่เรา battle ก็ได้นะ โอเคฮะ ตอนนี้เลือดเขาเหลือเก้าแล้วนะครับ เราสามารถ ปาบอลจับได้เลยนะ นี่นะฮะ คือมันอยู่ระหว่าง อยู่ในระหว่างการต่อสู้นะครับ เขาจะไม่บินหนีไปไหนนะ นี่นะครับ ก็จับได้แล้วนั่นเองนะ นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวของ Pokédrock นะครับ ก็ที่จริงแล้วนะครับ ก็มันมีอะไรมากกว่านี้เยอะเลยนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ได้อธิบายหมดเนาะ เพราะว่าคลิปนี้นะครับเป็นการสอนการลงหรือว่าการติดตั้ง Add-on นี้นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะเล่นได้นั่นเองนะครับ ก็อาจจะสอนแค่คร่าวๆนะครับไม่ได้เยอะ ส่วนถ้าใครนะครับที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับแบบ Add-on นี้นะครับ หรือว่าข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ Add-on นี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ Add-on นี้นะครับ หรือว่าใครที่อยากจะให้ผมทำเกี่ยวกับซีรีส์โปเกมอนแบบนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เหมือนกันนะครับ ก็ใครที่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเหมือนกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม บ๊ายบายครับ